ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมพามาดู การเชื่อมเหล็กฉีกนะครับเป็นการทำชั้นเพื่อเสริมในส่วนของโต๊ะแคมปิ้งนะครับที่ผมเคยทำไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ วันนี้ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะครับยังไงเพื่อนๆที่เตรียมตัวหรือเตรียมอุปกรณ์นะครับยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับก็ ลองมาชมวิธีการนะครับเป็นการทำชั้นจากเหล็กฉีกนะครับแล้วก็โครงทำด้วยเหล็กฉากนะครับ วันนี้เป็นการเชื่อมเหล็กฉีกครั้งแรกของผมนะครับก็ลองมาดูวิธีการทำด้วยกันนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่เคย กดไลค์กด Subscribe ให้กันนะก่อนชมคลิปนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการฝึกเชื่อมเหล็กฉีกของผมครั้งแรกนะครับ ผมยอมรับตรงนี้เลยนะครับ ว่ามันเป็นการ เชื่อมที่ค่อนข้างจะยากนะครับ ผมใช้เวลานานมากแล้วก็ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้มาเชื่อมเหล็กฉีกนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ท่าน ท้อใจหรือถอดใจได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ